สวัสดีครับ ก็ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V.3 นะครับนะ ก็ มาเดินเล่นยามเช้าๆเนาะหลังจากที่ กลับมาจากถ่ายคลิปที่ฝายนะครับ นะ ก็บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนเนาะ ขออภัยด้วยนะหากกล้องมันสั่นมันยังไงเนาะก็คือผมเดินนะผมไม่ได้ตั้งกล้องนิ่งๆนะครับ มันก็ต้องมีสั่นมีอะไรมั่งนะ เออผมก็ไม่ได้มีไม้กันสั่นนะครับนะถ้าอยากให้มีไม้กันสั่นก็ นะ ซื้อแล้วก็ส่งมาให้ผมก็ได้นะไม่ต้องโอนมาเป็นเงินให้ผมหรอกนะเออ นะ โอ้วันนี้เขากรีดยางเลยวะเมื่อคืนฝนตกก็ยังกรีดยางอยู่วะ ไอ้โจ ไอ้โจวิ่งเข้าไปป่ายางเขานั่นน่ะ ฮะวันนี้ก็อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับ วันนี้ก็เหมือนท้องฟ้าจะปลอดโปร่งแต่ลมนี่แบบลมนี่มาแบบเหมือนฝนจะลงอีกรอบอ่ะเออ แต่ผมคิดว่าไม่นะเออเพราะเนี่ยยังไม่ถึงหกโมง ยังยังไม่ถึงหกโมงครึ่งเลยนะถ่ายคลิปเดินออกมาจากประตูรั้วหน้าบ้านก็ หกโมงสิบเจ็ดนาทีนะวันนี้กลับมาเร็วเพราะว่า ผมไม่มีเรื่องพูดนะครับ นะถ่ายคลิปไปยี่สิบกว่านาทีเองนะครับ ท้องฟ้าก็เปิดใบนะเปิดใบ นี่ มีแสงมีอะไรอันนี้คือทางทิศตะวันตกนะเออ ทิศตะวันออกถ่ายไม่ได้นะครับติดต้นยางนะก็ อาจจะมืดๆหน่อย นะครับ นี่ เอฟ ซี ดูนี่ น้ำกัดเซาะไปหมดเลยนะ น่ากลัว นี่ แล้วคราวนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมว่าแล้วไง มันต้องเอา พวกแม่รังพ่อรังเนาะมากองข้างๆไว้นะ นะ เดี๋ยวให้มันว่างนะเดี๋ยวจะมาทำให้เขาอยู่นะครับ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียทำไป ได้บงได้บุญเนาะเพราะว่าบางครั้งเผื่อตัวเราเองก็ได้ใช้ทางนี้ด้วยนะครับนะ อ่ะ ไอ้โจไปไหนแล้ววะ เจ็บหายแล้ว เอฟ ซี เอ้ยไอ้โจหาย ใช่ป่าวะอยู่ในป่ายาง เห็นแล้วเห็นแล้ว ขาวๆหน่อย เออช่วงนี้ก็ คงจะได้ นะขี่เจ้าฟินไปถ่ายคลิปที่ฝาย หรือใช้ชีวิตในประจำวันนะถ้าได้ใช้ก็ น่าจะขี่สักอาทิตย์กว่าๆเลยแหละเพราะว่า ขอตังแม่จะออกนะครับ <laughs> ขอตังแม่เป็น เป็นยางในยางนอกของเจ้าสปาร์คเลยเพราะว่า เมื่อวันที่สิบสี่เนาะ ที่ผมเอาสปาร์คออกตลาดไปในตลาดตัวอำเภอ ผมขี่ไปทีนี้ ผมก็ยางอ่อนๆคราวนี้ผมไปเติมลมเอาไงผมตัดเรื่องตัดบทไปเลยผมไปเติมลมคนนี้ ลมมันรั่วออกกลางดอกยางอ่ะ กลางดอกยางล้อหน้าเลย ลมออกฟีดเลยก็เลยขี่งั้นกลับมาบ้าน ถามว่าเอ้าตังตัวเองมีมีไม่ไม่เปลี่ยน ไอ้ตังอ่ะมีเปลี่ยนไหมมีเปลี่ยนเอาง่ายๆตอนเนี้ย เปลี่ยนในนอกอ่ะล้อหน้าล้อหลังได้สบายเหลือเงินด้วยเออ เปลี่ยนเล่นกับฟินได้อีกแต่ทำไมผมไม่ใช้อ่ะ ผมจะใช้ไงผมจะเก็บไปซื้อยางใส่เจ้าเชฟตาหวานเนี่ย นะ ยางเจ้าเชฟตาหวานกับบวมเนี่ยนะ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่า ผมเปลี่ยนแค่เอ้ย รั่วข้างเดียวผมก็เปลี่ยนข้างเดียว ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะ เออเดือนอื่นก็เหลือเงินใช้นะ ถามว่าทำไม ผมถึงเก็บเงินอีกอ่ะ อ่ะก็เพราะว่านะ ผมอาจจะอัพยางนะ ก็คือ จำได้ว่าตอนนั้นพ่อเลี้ยงเขาใส่ยางอันนี้ไงสองห้าทับห้าศูนย์กับคันนิวเชฟแล้วแกก็ ถอดออกใช่ไหม แกผมก็บอกแกว่าเออเดี๋ยวเอายางเก่ามาให้หนูด้วยเด้อ เออแกก็เอามาทิ้งไว้ให้ แล้วคราวนี้ผมก็เอายาง ที่แก เอามานะเอามาใส่ล้อหลัง เพราะยางที่ติดแม็กอะโอ้ดอกยางมันจะหมดดอกอยู่แล้วอะ เราก็เผื่อเฮ้ยเผื่อเรา เผื่อดวงเราแม่งมันมันไม่ฟุกอะ เผื่ออยู่ดีๆดวงหมดอย่างเงี้ย เออดวงหมดความโชคดีหมดอะ อยู่ดีๆท้ายหมุนทำไงเออ นะ เผื่อเขาเอารถไปตรวจส่งตรวจสอบอ้าวชิบหายเราประมาทเองนี่ยางหมดดอกก็ไม่เปลี่ยนนะ ก็เลยเออ จำได้ว่าเคยเอายางเนี่ยไปให้เพื่อนดูเพื่อนก็ว่าเอออันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้ก็เลยเออ ก็เลยเอา มากลับมาไว้แล้วก็มาร์กไว้เออนะ สรุปก็ ก็ไปใส่ตั้งแต่ช่วง มีนาหรือเมษาของปีที่แล้วนี่แหละ ก็ใช้มายาวเหมือนกันนะ เออ แต่แรกก็กะเฮ้ยอย่าทำนั่นทำนี่เสร็จมีเงินเดี๋ยวจะใส่ข้างหน้าเท่าข้างหลังละ พอตอนนี้เหมือน ทั้งโชคชะตากลั่นแกล้งแล้วก็เหมือนโชคชะตาเข้าข้างไปในตัวนะ เรายิ่งอยากอัพยางใช่ไหม ใส่เท่าล้อหลังกันเนี่ยได้เท่ากันแน่ นะ ได้เท่ากันแน่เนี่ย ก็ นะก็เลย สั่งเนาะ นะเอ้ยขออภัยยังไม่ได้สั่งเลยเดี๋ยวเดือนหน้าจะสั่ง เดี๋ยวเดือนหน้า เดี๋ยววันที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยว วิ่งไปกดตังค์นะครับ โอ้ยจะเป็นเมื่อก่อนเหรอ ตังเข้าไม่เข้านี่โอ้ยปวดหัว เอฟ ซี เอ้ย เอาง่ายๆอ่ะผมพูดตรงๆนะที่ผมกล้าพูดไปเลยก็ช่องหลักก็คือพูดไปแล้วช่องนี้ทำไมยังไม่กล้าพูด นะ จริงๆไม่ค่อยอยากพูดหรอกเผื่อเข้ามาดูคลิปเราแม่งไม่ดี นะ คือยังไง เอฟ ซี เงินเดือนผมอะขึ้นก็จริงนะขึ้นมีห้าร้อยล่าสุด อ่ะ ครั้งแรกก็ได้คราวนี้ไปมาแกบอกเออไอ้ อยากให้ไปเอาเงินที่ร้านเจนี้เจ๊จุดๆๆนะเออ เจ๊จุดๆๆเนี่ยเป็นแม่ของหัวหน้าผมนะเออก็ต้องวิ่งไปเอาของแกทุกวันโดยงบห้าร้อยก็คือมีเงินของเราอ่ะ เออเงินของเราแต่ว่าไปอยู่กับแม่เขา แล้วก็อารมณ์ให้เราไปเอาของกินอ่ะเออ เอาง่ายๆ เอฟ ซี เหมือนเราไปซื้อของที่ร้านชำหรือร้านขายของร้านค้าเงี้ยอ่ะเขาก็ต้องมีกำไรใช่ไหมเขาไม่ได้เขาจะขายทำไมอ่ะเออใช่ไหมนั่นแหละ อารมณ์ก็เหมือนกับว่า ลูกช่วยแม่ไปในตัวนะอย่าให้แม่มีรายได้เสริม อย่าให้ได้เอ้ยอย่าให้แม่มีเงินมีกำไรเพิ่มเนี่ยแหละก็ตรงนี้แหละ เอฟ ซี เอ้ยนะ แต่เราก็คิดซะว่าเออเราไปซื้อของกินไง แต่มันก็ข้อดีของมันก็คือมันมันเหมือนเป็นเครื่องการันตีเลยนะว่า วันที่หนึ่งอ่ะเงินผมต้องเข้า ทุกทีแล้วโอ้ยไม่เข้าก็ต้องโทรไปหาพี่เงินยังไม่เข้านะครับพี่เงินยังไม่เข้านะ ผมต้องโทรไปเนี่ยแล้วพอวันที่หนึ่งผมไม่ได้ไปกดผมไปกดวันที่สี่เอาเงินไม่เข้า จำได้เว้ยธันวาปีที่แล้ว ผมก็โทรไปบอกแกเงินไม่เข้าคุยกันเกือบไม่รู้เรื่อง แกก็โอนมาให้นะเออ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะเอาไปปิดงวดรถฟิน นะครับ โอ้คุยเกือบไม่รู้เรื่องเว้ย เดือนมกราอ่ะก็เข้าแล้วแหละ ผมก็เก็บไว้ซื้อโทรศัพท์แล้วก็จำได้ไปเปลี่ยนไอ้นี่เขาเรียกว่าอ่าอ อริฟิตหัวฉีดศพหนึ่งของเจ้าตาหวานนะ ก็หมดไปสี่ร้อยนะ แล้วคราวนี้ก็เออ อันนี้ก็อีกเดือนกุมภาก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ ก็ซื้อเครื่อง เอ สาม ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละนะครับ มีนาก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าเชฟตาหวาน มีสาก็เออเอาเงินส่วนหนึ่งอะซื้อเครื่องหัวหาแมวซื้อไฟตะหมกใส่ตาหวานแล้วก็เหลือติดตัวเท่าไหร่พันหนึ่งมั้ง นะพอจะเติมน้ำมันตาหวาน ไว้เพื่อนพาเพื่อนเผื่อเพื่อนไปบางแสนเพื่อนก็เสือกไม่ไปอีก แล้วแม่งก็ยืมเงินผมไปซื้อของกินร้อยหนึ่งยังไม่คืนเลยน่ะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เออผมไปอยู่บ้านเขาผมไปกินขนมเขาก็เออ ถือว่าหยวนๆกันไปนะ ไม่ให้ก็ไม่ให้ตัวเนาะเออ นะโจ๊ะ โอ้ยไม่เหมือนปวดขี้วะเมื่อคืนก็ขี้ไปแล้ว ไงโจ๊ะ น้ำท่วมทางเข้าเลย นะหนักเลย เฮ้ยบ่อน้ำนี่ รับรองได้เยอะนะ ผมก็ไม่เคยเดินไปใกล้ๆทำกลัวนี่ มันก็บานมานี่เยอะเหมือนกันเนาะ นี่ อย่าเผลอร่วงไปนะหลายเมตรเลยนั่นน่ะ ร่วงไปนี่ไม่ตายก็พิการนะ <laughs> ใช่ไหมโจ๊ะ เออ โจ๊ะบ่นอะไร เออโจจะโจจะเป็นหมาบ้า เอฟ ซี แล้วการหมาบ้ามันจะกำเริบแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะกัดคนไหมมันจะกัดผมมันเป็นหมาบ้า <laughs> เข้าไปป่ายางเมื่อกี้ได้ไปขี่เปล่าฮะโจ ดูทรงไม่ได้ขี่เนี่ย รู้มันเองเนาะ เออ อืมทำทางก่อนเออนี่ นี่ทำไว้ก่อน <laughs> นิดๆหน่อยๆก็เอานะครับ เออ ทำไปทำไป ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ผมบอกเลยเต็มที่ก็ยุบนุ่มๆ ไอ้ตรงข้างป่ามันน่ะตัวดี เดี๋ยวว่างผมจะทำใหม่ทำให้เขาดีๆเผื่อมีรถผ่านเอาไม่ง่ายเผื่อรถเราวิ่งเนี่ยแหละ นะเดี๋ยวตกร่องตกอะไรอีกนะ แต่ถ้าถ้าไม่มีเลยมันก็เสียวๆนะเออเพราะว่าทีเนี้ยถ้าแค่เนี้ยรถเสริมกันเกือบไม่ได้หรอก เอาง่ายๆ เอฟ ซี ถ้าเป็นยังไงวะ Ford Ranger กับ Ford Ranger นะ ไอตัวเครื่อง ที หก อ่ะไอบอดี้ใหญ่จนมาถึงไอ Next Gen อ่ะ โอ้สวนกันไม่ได้หรอก ถ้าสวนได้มึงเซียนพออ่ะกะระยะแม่นพอนะเออนะครับ ตอนเนี้ยผมว่าผมปวดขี้แล้ว เดี๋ยวผมก็เดินกลับบ้านก่อนดีกว่านะ นะ เอฟ ซี เราคลิปสั้นคงไม่มีนะวันนี้นะครับ อยู่ดีก็ปวดปุ๊บปั๊บมาเลยเว้ย สงสัยเมื่อเช้ากินลาบเยอะไปไม่ใช่เมื่อเช้าเดี๋ยวตอนตีห้า หิวข้าว เอาลาบมากิน นะครับ บ๊ายบายนะโจ โจมันอยู่ที่เก่าเลย เอฟ ซี ดู มันยังนั่งที่เดิมเอามันมาแล้วเว้ย มันว่านั่นนะ มันผมก็เดานะคิดว่ามันน่าจะขี้แล้วเพราะเมื่อกี้ตอนผมถ่ายคลิปเปิดหัวมาใช่ไหม เออมันมันเข้าไปในป่ายางอยู่ตัวเดียวเลย แล้วมันก็หายไปแป๊บนึงนะ ผมก็เดินมาถ่ายอย่างเงี้ยแหละ คิดว่ามันน่าจะขี้แล้วนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันอะไรนะวันอังคารใช่ไหมเนาะ นะผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ เออช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน เอฟ ซี นะ บางทรงบางแสนอะไรก็ไปตั้งแต่ เดือนกรกฎานะ ใจโอ้ถ้าเหมือนเมื่อก่อนนะอยากไปเรื่อยๆอ่ะ อย่าไปอย่าไปอย่าไปนะ ช่วงไหนว่างก็ไปไปไปนะ ความสุขของเราอ่ะนะ อันนี้เงินก็ต้องใช้อย่างอื่นเนาะ เออเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะ จะหยุดคลิปแถวๆนี้ก่อนปวดขี้ก็ปวดไป เนี่ยเมื่อสักประมาณหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ไม่กี่สัปดาห์ประมาณสองสัปดาห์ได้ นะทางกลุ่มตาหวานผมเขา มีคนมาโพสต์ถามว่าเออจะมีติ้งตอนไหนดีครับนะ คราวนี้ก็ถามกันสักสองสองคนสองสามคนได้ คราวนี้เหมือนประธานกลุ่มเขามาโหวตวันนะ โหวตวันไว้แต่ แต่ยังไม่ได้นัดวันนะว่าเป็นวันไหน ผมก็งงเหมือนกันนะ ก็คือ ผมคิดนะถ้าเร็วสุดก็น่าจะเป็นเดือนนี้แต่ช้าสุดน่าจะเป็นเดือนหน้า ถ้าเดือนหน้าผมก็ไม่ได้ไปหรอก เพราะเดือนหน้าผมซื้อยางผมก็เอายาไปใส่ นะถ้าจะได้ไปจริงก็ต้อง น่าจะหลังกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วอ่ะนะเอาให้ชัวร์เลยนะครับ เพราะว่าที่เขาเงียบไปเลยผมคิดว่าน่าจะช่วงสักประมาณ สัปดาห์ที่ผ่านมามั้ง นะแถว อ่าอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ เออหาดวอน ทั้ง ตลาดหนองมนชลบุรีส่วนใหญ่อะบางที่หลายๆที่อะนะน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเยอะด้วย ยิ่งแถวเส้นสุขุมวิทไอ้นี่เลี้ยวไปทางไอ้นี่อะไรนะอ่าพัทยาโอ้โห ท่วมแบบ เยอะอะรถรถเตี้ยๆผ่านไปดับอะรถเก๋งไม่ต้องถามเลยนะครับนะ เออ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เห็นเขาอัพข่าวเลยว่าเออมันเป็นยังไงมั่งแล้วนะ ไม่รู้มันดีขึ้นหรือยังมันแห้งยังหรือยังไงแบบไหนนะผมก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> เอาครับนะก็ประมาณนี้กันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม ด้วยนะครับนะก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ